รวมตัวพ่อต้นฉบับร็อคยุค เก้าสิบ ปีเตอร์ ฟลาย Y NOT 7 ครั้งนี้ครั้งเดียวในรอบ ยี่สิบ ปี กับคอนเสิร์ต PETER FLY Y NOT 7 แล้วไงใจยังร็อค ครั้งนี้ครั้งเดียวกับคอนเสิร์ตร็อกระดับตำนาน ที่รวมตัวศิลปินร็อกชั้นนำระดับคุณภาพในยุค เก้าสิบ ต้นฉบับออริจินอล ตำนานร็อกขวัญใจคนไทย ที่มีคาแรคเตอร์เสียงร้องและสไตล์เป็นตัวของตัวเองอย่างนักร้องหนุ่มเสียงทุ้ม รอยยิ้มกระชากใจ ปีเตอร์ คอปไดเรนดัล และวงร็อกฮิตอมตะตลอดกาล เจ้าของท่าเต้นและบทเพลงอันโดดเด่น เป็นตำนานอย่างวง Fly ร่วมด้วยวงร็อกหนุ่มผมยาวเสียงเป็นเอกลักษณ์อย่างวง Y NOT เซเว่น ที่มักจะมาพร้อมเพลงเศร้าแห่งชาติ สุดกระแทกใจ เรียกได้ว่าบทเพลงของทั้งสามศิลปินนับเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตตลอดกาลที่ต่างคนต่างจดจำและร้องตามกันได้ทั้งประเทศ โดยทั้งสามศิลปินได้กลับมารวมตัวกันครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในคอนเสิร์ต PETER FLY Y NOT เซเว่น แล้วไงใจยังร็อค ซึ่งถือเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจพิเศษ เพื่อแฟนคลับเหล่าชาวร็อกยุค เก้าสิบ ได้มีโอกาสชมคอนเสิร์ตใหญ่ ระบบแสงสีเสียงยุค สองพันยี่สิบสี่ ระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน ที่จะนำมาทำโชว์ให้สอดคล้องกับเพลงร็อกต้นฉบับออริจินอล กลิ่นอายดนตรียุค เก้าสิบ ให้แฟนๆ ได้ดูเป็นครั้งแรกครั้งนี้ครั้งเดียวในรอบ ยี่สิบ ปี นอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ special guest ดังระดับชั้นนำของวงการร่วมโชว์พิเศษในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ด้วย
โปรเจกต์นี้ที่ไปที่มายังไงครับผม
ครับก็จริงๆแล้วคือเอ่อ ทุกคนเนี่ยที่อยู่บนเวทีเมื่อกี้เนี่ยคือสนิทกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเอ่อเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับนะครับของ Why Not ก็ด้วยวง Fly ก็ด้วยนะครับแล้วก็คนที่ผมได้เจอนี่ครับอยากจะเห็นคอนเซปต์ร็อกแบบยุค ไนน์ตี้ มารวมตัวกันอีกทีนะครับแล้วก็เลยแล้วก็เลยไปขอร้องอ้อนวอนพี่ๆเขาอย่างเงี้ยครับ
โอ้ใช้คำว่าอ้อนวอนเลย
จัดสักครั้งหนึ่งเอ่อก็เลยมีการรวมตัวเฉพาะกิจเพื่อแฟนคลับครั้งนี้ครับ
อืมจริงๆนี่คือเลือกศิลปินยังไงกับโปรเจกต์นี้
จริงๆแล้วคือเอ่อเลือกจากอย่างแรกกับความสนิทนะครับสนิทเพราะว่ามันมีความเป็นกันเองมันเป็นมันมีความเป็นครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อพี่ๆศิลปินบนเวทีทั้งหมดหรือแม้กระทั่งพี่ติ๊ดโสรสบุญกบุตรที่พี่ที่เอามาเป็น music director ด้วยเอ่อมีคนที่เอ่อมาดูแลในเรื่องของ production concert เนี่ยครับก็เป็นโรเบิร์ตเป็นน้องชายของพี่ชาลีวง Fly มือกลองวง Fly ครับ เอ่อมีพี่เต้ที่ mix ให้กับเอ่อวง Y NOT เซเว่น ตั้งแต่แรกแล้วนะครับมา mix sound ในคอนเสิร์ตนี้ด้วย พี่ป๊อกมิสเตอร์ทีมก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่สนิทอย่างเงี้ยครับเอ่อก็รวมพลังรวมญาติทุกคนเนี่ยครับมาใช่เรียกต้องเรียกว่าเป็นญาติเพราะว่า
คอนเสิร์ตรวมญาติ
รวมญาติรวมญาติคอนเสิร์ตรวมญาติจริงๆนะครับซึ่งญาติของเราเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ทำงานเอ่อบนเวทีและเบื้องหลังเวทีนะครับแต่ญาติของเราคือเอ่อแฟนคลับของเราทุกคนด้วยครับก็เป็นคอนเสิร์ตรวมญาติ
อืมเวลามัน เวลามันยากไหมคะบอร์ดแบบแต่ละวงจะลงล็อกได้อะ
จะรวมตัวกันได้
เวลายากหรือเปล่า
แต่ละคนดิวยังไงอ่ะ
<laughs> ดิวอย่างนี้ครับพี่อีทครับ
เออ ให้ดิวเลยเหรอครับพี่ปีเตอร์
พี่เหน่งครับ <laughs> ผมอยากจัดคอนเสิร์ตสักอันหนึ่งอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วก็คือทุกคนทำเพื่อแฟนคลับเนี่ยแหละครับเอ่อครั้งสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมจำได้เลยมีพี่อีทเล่าให้ผมฟังมีแฟนคลับคนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างเงี้ย ต้องขอโทษนะครับแต่เขาพูดจริงๆว่าผมอยากเห็นพี่ๆวง Fly รวมตัวกันสักครั้งหนึ่งก่อนตาย เขาก็พูดอย่างนี้เลยครับอยากเห็นสักครั้งหนึ่งก่อนตายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็
ก่อนเขาตายหรือก่อนพี่อีทตาย
อันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้
ก่อนแฟนกันก่อนก่อนวงอีก่อนวงไฟหรือว่ายังไง
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะ
พี่สงสัย
เออของของ Y Not ก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะ
อ๋อถามต่อให้ อ๋อมีเหมือนกันเออ
เออ <laughs> ใช่
อันนั้นอันนั้นอันนี้ได้ยินมาเองแต่ไม่มีไม่มีคำว่าตาย
ก็คือ อ๋อเหรอ แล้วเป็นอะไร
คิดถึงอยากเห็น
สักครั้งเนี่ย
อ๋อ
สักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
หลายคนคิดถึงแบบวง Y Not Seven ซึ่งก็แยกแยกเอ่อแยกวงกันประมาณนักสิบสองปีที่แล้วนะ
ใช่ Why not นะ
อ่า
Why not Why not สิบสอง
Y Not ใช่ซึ่ง Y Not เนี่ยเป็นวงที่ขึ้นเวทีเนี่ยแล้วพลังนี่เหลือล้นมาก คือดุเดือดดุดันมากแล้วก็ energy เยอะมากจริงๆ ซึ่งตอนที่เอ่อเริ่มประกอบร่างโครงการนี้ครับมีโอกาสได้เอ่อตอนนั้นอ่ะ Y Not เพิ่งรวมตัวกันพอดีเลย
อ่าฮะ
มีโอกาสได้ไปดูตอนเล่น Parking Toy อ่ะแล้วคือทุกอย่างอ่ะเหมือนเดิมเลยเอ่อเสียงที่ดุดันที่มีแบบพลังงานแบบเต็มๆเนี่ยครับก็ล้นออกมาทางลำโพง ผมได้รับถึงเอ่อรับรู้ถึงความรู้สึกแบบนั้นแบบเต็มๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบนี่แหละที่แฟนคลับเขาต้องการ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เพิ่งชวนกันไปอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟก็บอกว่าเฮ้ยพอดีมีเล่นที่ Parking Toy จะมาดูไหมอะไรเงี้ยเป็นการ confirm ว่าเอ่อแฟนคลับเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
อืมอันใน part ของพี่อีทได้รับเทียบเชิญแล้วเรามีการเตรียมตัว
ยังไงบ้าง
รวมคนกันยังไงบ้าง
ก็ อย่าง อย่างผมนี่จริงๆแล้วก็ครั้งนี้ที่ที่เตอร์มาพูดคุยด้วยก็คือเตอร์เป็นน้องรักนะครับ ซึ่งเวลามีอะไร ก็คุยกันได้แบบพี่น้อง ซึ่งเวลาไหลไปกี่ปีก็ตาม ยังเป็นพี่น้องที่ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม ซึ่งตามตัวผมเองเนี่ยจริงๆมีการทาบทามมา นานแล้วหลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้วตั้งแต่แยกวงกัน ซึ่งการทาบทามนั้นก็ ไม่เกิดผล เพราะว่าผมไม่พร้อม แล้วก็ พอช่วงช่วงหลังนี้เตอร์ก็มามาพูดคุยแบบ เหมือนเตอร์บอกว่าเตอร์เตอร์ก็เป็นแฟนคลับของพี่แฟนคลับของวง Fly แฟนคลับของ Y Not Seven ด้วยไม่เฉพาะแฟนคลับของของเราเองนะครับ เตอร์อยาก อยากเห็นสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อน้องเรามาพูดคุยอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เริ่มเริ่มฟังเหตุผลว่าเออโอเค และอย่างหนึ่งหัวใจหลักๆของผมเลยในการกลับมาร่วมเวทีกันครั้งนี้ ก็บอกได้เลยครับเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ทำเพื่อ แฟนเพลง จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะตอบแทนเขาที่เขายังติดตามเรามาตลอดนะครับ แล้วก็ทำเพื่อน้องชายผม แล้วก็ทำเพื่อพี่ติ๊ดโสรสปุณกบุตร ซึ่งเป็นคนที่สร้างวง Fly ขึ้นมา ไม่ว่าเป็นลีลาดนตรีที่คุณได้ยินทั้งหมด มาจากคนคนนี้มีส่วนร่วมมากที่สุดคนหนึ่ง ไม่ว่าที่สร้างสร้างบุคลิกคาแรคเตอร์ของวง Fly ทั้งหมดขึ้นมา
อืม
ซึ่ง สาม ประเด็นที่ผมกลับมาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ยังติดตามอยู่ ยังวง Fly ยังอยู่ยังยังอยู่ในหัวใจเหมือนเดิม ครั้งนี้มาเจอกันครับ มาเจอกันบนเวที เราจะอยู่ร่วมกันบนเวทีครับ
ทำไม ทำไมพี่อีทถึงใช้คำว่าครั้งสุดท้ายแล้ว
เอ่อสำหรับ
ถ้าหลังจากคอนเสิร์ตไปเราอาจจะได้ feedback กลับมาเกินคาดเรานะจะกลับมารวมตัวไหม
ครับ ก็ คุยตกลงกันแล้วครับ
ครับจริงๆแล้วก็คือวง Fly ที่แยกทางกันอย่างผมอ่ะเอ่อก็ไม่มีใครรู้ถึงความรู้สึกเอ่อเบื้องลึกหรอกอย่างเงี้ยผมก็แค่รู้ว่าเออพี่ๆเขาแยกทางกันไปซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติของหลายๆวงนะครับพอถึงจุดนึงที่มันอิ่มตัวบางทีก็แยกทางกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนครอบครัวที่ภายในมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะอะไรกันบ้างอะไรความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างอย่างเงี้ยครับเอ่อจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนก็แยกทางเดินกันประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีด้วยซ้ำอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลยแบบว่าไปไปขออย่างเงี้ยครับในฐานะแฟนคลับหนึ่งหนึ่งคนอย่างเงี้ยครับ คืออยากเห็นสักหนึ่งครั้งแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่ว่าครับเส้นทางเดินชัดเจนแยกทางกันมา ยี่สิบ ปีแล้วที่กลับมารวมตัวกันเนี่ยครับก็พี่ก็บอกว่าเขาอยากทำเพื่อแฟนคลับจริงๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเส้นทางชัดเจนก็คือรวมตัวเฉพาะกิจครั้งนี้ครั้งเดียวครับ
อืมอันนี้คือมาครบทุกคน
ครบครับครบมันจริงๆแล้วมีพี่เทนคนหนึ่งที่ที่ไม่มาครับใช่ไม่พร้อมครับไม่พร้อมแต่
ครับผม ไม่พร้อม
อ่าไม่ใช่หาตัวไม่เจอ
ว่า มา <laughs> รับบ้างไม่รับบ้าง <laughs> มีพี่เทนไม่มาคนเดียวครับใช่ใช่ตอนแรกจริงๆแล้วรับปากแล้วแต่ว่าเหมือนเหมือนพี่เทนก็จะจะติดนู่นติดนี่บ้างอะครับ
ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสมาชิกแน่นอนแล้วครับ มันก็เหมือนที่เตอร์บอกทั่วโลกแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง คือเพลงเหล่านั้นยังอยู่
แต่เพลงมาครบทุกเพลง
ยังอยู่เหมือนเดิม ครับผม
อืมอ่ะ พี่เหน่ง Y NOT seven เป็นยังไงบ้างครับกับการเทียบเชิญครั้งนี้
ครับผม ก็ ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็ตอบรับทันทีเพราะว่ามันเป็น
ตื่นเช้า
ไม่ใช่ อันนั้นนอนน้อย
อ๋อ
มันเป็นสามสิบปีของ Y Not Seven ที่ยังขาด คอนเสิร์ตใหญ่ที่เล่นคู่กับ วง Fly แล้วก็กับน้องรักอีกคนหนึ่งก็คือปีเตอร์เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นสักที มันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วมันไม่ได้เกิดก็แบบตอนนี้ ฝันเป็นจริงแล้วครับก็คือ ผ่านมาสามสิบปีพอดีวันที่ยี่สิบแปดกันยานี้ได้เจอกันแน่นอนครับผม
จริงๆแล้วเคยคุยตั้งแต่ตอนนู้นนะน่าน่ามีคอนเสิร์ต Peter Fly Why Not นะด้วยความสนิทสนมอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืม ทำตั้งนานแล้ว
ครับ
ครับผม
สรุปพี่เหน่งจะขึ้นวงแรกหรือวงสุดท้ายดีครับถ้ามันเช้า
อ่า
เราจะเอาเวลาไหน
ถ้าจะขึ้นวงแรกผมเล่นเช้าแน่นอน
อ่ะ
คอนเสิร์ตใครที่ไปดูตอนเช้าเขาดูกันตอน
โอ้ยมีมีมีเขาอยากมาดูเขาอยากมาดู
ทุ่มสองทุ่มนู่น
อ๋อ
จับสลากเอาใครใครได้คนแรกขึ้นขึ้นก่อน
อ่าอ่า
แล้วพี่หนึ่งจะไม่อยู่จะไม่ยอมอยู่วงท้ายเหรอคะหรือว่า
มันรอนานนะฮะ
แต่ถ้าอยู่วงแรกมันเช้านะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเช้าสุดก็แค่ประมาณบ่ายสอง
มีวิธีหรือยัง อ๋อ
บ่ายสองนัดเจอกัน
ถ้าพี่เหน่งจะขึ้นวงแรกผมให้เล่นแปดโมงเช้าเลย
ก็คือเคารพธงชาติเสร็จแล้วร้องเพลงแรกเลย
โอเค เออวงสุดท้ายก็ได้
จริงๆในส่วนของเพลงเราคัดสรรกันยังไงบ้างครับเพลง
ก็
คือ
ส่วนของ Y NOT เซเว่น เองนะครับของผมนี่ก็คือ ทุกเพลงที่เราอยากเล่น แล้วก็ทุกเพลงที่แฟนคลับอยากฟัง จัดให้ฟังหมดเลยครับ
อ่าแล้วพี่อีทนะครับเพลง
ก็ ผมก็คงได้ยินความรู้สึก ที่มันเป็นลีลาและดนตรี ของทุกเพลงเช่นกันที่มันยังยังอยู่ในความรู้สึกผมเชื่อว่าเราคาดเดาได้มันมีเพลงอะไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วก็คือ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่าเพลงที่ต้องมีเนี่ยมีอะไรบ้าง เอ่อแต่สิ่งที่มันเป็นคอนเซปต์หนึ่งอย่างของงานนี้ก็คือเอ่อความดั้งเดิมความ original อย่างเงี้ยครับเอ่อที่จริงๆแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักเอ่อเราสามหน่วยเนี่ยครับซึ่งเอ่อหลายๆเพลงก็อาจจะถูกลืมไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเราก็แต่อันนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้หยิบของดั้งเดิม ที่เอ่อทุกคนที่ทำให้ทุกคนรู้จักเราเนี่ยมานำเสนออีกรอบหนึ่งครับ เอิ่มก็ในเรื่องของ list เพลงเนี่ยครับก็เดี๋ยวไปฟังกันหน้างานแล้วกันนะครับ สนุกแน่นอนครับ
สุดท้ายแล้วพี่เตอร์ฝาก ให้ชาวล็อกไปเพราะทุกอย่างบัตรถ้ามี
ครับ
วี ไอ พี มากก็จะได้แบบว่า ร่วมกันเป็นตำนานได้ อ่ะฝากวันไหนยังไง
ครับผมก็งานของเรานะครับเอ่อจริงๆแล้วคือเรามีคอนเซปต์ของเราเนี่ยเป็นแบบหัวใจร็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเราเนี่ยมีชื่อว่า Rock Hard Peter Fly Y Not เซเว่น แล้วไงใจยังร็อกคอนเสิร์ตเราเล่นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับที่ BITEC Live ส่วนบัตรของเราเนี่ยครับจะเริ่มจำหน่ายวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์บัตรราคาเริ่มต้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็แน่นอนแพงขึ้นเรื่อยๆ แถวหน้าเนี่ยเราอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ใครที่อยากจะ เอ่อรับการดูแลได้รับการดูแลแบบเอ่อพิเศษมาก ๆ จริง ๆ นะครับ เราจะมีโซน วี ไอพี
พอแล้วอย่างเดียว
นะครับ <laughs> โซน
วีสามตัวพอ
โซน วี วี ไอ พี ของเรานะครับ ก็จะมีแบบว่า free flow ในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะครับ เราจะมีเรื่องของ gift set เราจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเอ่อรายละเอียดทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เลยครับ ฝากด้วยครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับงานนี้
ครับขอบคุณนะครับ
คุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ